สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมวันนี้ก็เจอกับอาร์ตอีกแล้วนะครับวันนี้อาร์ตก็จะมาอธิบายแผนค่าห้อง 5,000 ชดเชยวันละพันนะครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการค่าห้อง 4,000 นะครับผมอาร์ตได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับผมยังไงก็ลองไปหาดูนะครับผมคลิปค่าห้อง 4,000 แต่มาแผนนี้ครับผมจะเป็นแผนค่าห้อง 5,000 ชดเชยวันละพันครับผมมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมแผนนี้จะมีทุนคุ้มครองชีวิตที่1ล้านบาท1ล้านบาทเนี่ยนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบว่าคุ้มครองการเสียชีวิตเท่านั้นนะครับผม สัญญาหลักเป็นแบบ income protection 10/10 นะครับผม 10/10 หมายความว่าจ่ายไป10ปีก็ดูแล10ปีหรือพูดง่ายๆคือเป็นปีต่อปีนั่นเองครับปีนี้จ่ายนะครับผมก็คุ้มครองปีหน้าไม่จ่ายก็ไม่คุ้มครองนะฮะลักษณะของสัญญาหลักตัวนี้ไม่มีเงินออมนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับ 90/20 ที่ส่ง20ปีจะคุ้มครอง90และสามารถเวนคืนกรมธรรม์ได้แต่แบบประกันนี้ครับผมเป็นแบบที่ไม่มีเงินออมแล้วก็ไม่สามารถที่จะเวนคืนกรมธรรม์หรือว่า มีส่วนหนึ่งเก็บไว้ในกรมธรรม์แผนนี้ไม่มีนะครับผมนะเพราะว่าแผนนี้ครับออกมาเพื่อที่จะทำให้ค่าเบี้ยเนี่ยถูกมากๆถูกมากๆสำหรับท่านใดที่ต้องการค่าเบี้ยที่แบบถูกมากๆได้ค่าห้อง 5,000 นะครับเบี้ยแบบน่าเดี๋ยวหาให้ดูเบี้ยแล้วเบี้ยแบบไม่ถึง 30,000 อ่ะค่าห้อง 5,000 นะครับผมแล้วก็มีทุนคุ้มครองชีวิต1ล้านและมีชดเชยวันละ 1,000 ให้ด้วยน้องผู้หญิงนะ 25,000 น้องผู้ชาย 29,000 เบี้ยถูกมากๆนะถูกมากๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะถ้าต้องการเบี้ยถูกคุ้มครองเยอะค่าห้องเยอะค่าหมอเยอะมีชดเชยรายวันแผนนี้เหมาะกับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับผมโอเคมาดูใน detail รายละเอียดกันนะครับแผนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปมีค่าห้อง 5,000 เนาะมีชดเชยวันละ 1,000 นะฮะและมีค่าห้อง ICU ตรงนี้ครับผมค่าห้อง ICU คืนละ 8,000 ให้สูงสุด21 คืนเลยนะครับผม21 คืนนะฮะตรงนี้ไม่ใช่ไฮไลท์ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับผม ค่ายา 45,000 บาทต่อครั้งต่อโรคนะต่อครั้งต่อโรคนะครับคุณพ่อ สัปดาห์นี้นะครับน้องเป็นไข้หวัดมีค่ายา 45,000 ครับผมนะอีกเดือนนึงนะครับผมเป็นท้องเสียก็ได้อีก 45,000 นะครับเป็นได้ 45,000 ใหม่เมื่อเป็นโรคใหม่ครับผมอ้าวคุณอาร์ตแล้วถ้าป่วยเป็นโรคเดิมล่ะถ้าป่วยเป็นโรคเดิมสมมติว่าเป็นไข้หวัดนะครับผมแล้วอีกเดือนนึงนะครับผม admit เป็นไข้หวัดเหมือนเดิมในวงเงินยังไม่เริ่มใหม่ค่ายายังเป็น 45,000 อยู่แต่ถ้าครับเดือนนี้นะครับป่วยเป็นไข้หวัดแล้วเว้นไปอีก3เดือนนะครับผมหรือว่า90วันเป็นไข้หวัดอีกทีนึงนะครับป่วยซ้ำแต่ว่าห่างกัน90วันก็จะได้ 45,000 ใหม่นะครับผมนะตรงนี้งงไม่เป็นไรนะครับผมยังไงก็ inbox หาได้เลยแต่ว่าก็จำไว้ว่าเป็นโรคใหม่ก็ได้รับ 45,000 ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคมาดูค่าธรรมเนียมผ่าตัดค่าห้องผ่าตัดค่าวางยาสลบก็จะตามนี้เลยครับเราไม่ค่อยได้ใช้กันแต่ถึงจะใช้ยังไงแล้วก็เพียงพอนะครับผมเพียงพออยู่นะฮะแล้วก็มีค่าในอันนี้จะถามกันเข้ามาเยอะค่าตรวจวินิจฉัยรังสีอันนี้คืออะไรคุณอาร์ตมีผู้ป่วยนอกด้วยเป็นแบบ OPD หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นการที่แบบวินิจฉัยแล้วก็หมอนะครับการวินิจฉัยเนี่ยส่งผลให้น้อง admit ต่อเนี่ย ประกันตัวนี้จะคุ้มครองแต่ถ้าไปวินิจฉัยไปตรวจแล้วด้วยรังสีแต่ว่าไม่ได้ admit หมอไม่ได้สั่ง admit นะฮะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจ่ายนะฮะตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ admit เนาะต่อเนื่องไปถึงจน admit เนี่ยตรงนี้ประกันจ่ายนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสครับข้อนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับแต่ที่ใช้ก็จะเป็นข้อนี้ครับผมประกันอุบัติเหตุไอ้ตัวนี้คือไฮไลท์ของฟิลลิปเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เจ้าอุบัติเหตุตัวนี้ครับผมรักษาต่อเนื่องได้7วันที่อื่นนะคุณพ่อคุณแม่ไปใช้ใช่ไหมสมมุติว่าน้องหกล้มนะครับวันที่ไปล้างแผลไปทำแผลเนี่ย นะฮะ ที่อื่นนะที่อื่นเนาะไปล้างแผลปุ๊บจบแล้วก็จบเลยนะครับได้แค่วันนั้นวันเดียวถ้าหมอนัดมาล้างแผลอีกวันหนึ่ง2วัน3วัน4วัน5วันต่อมาเนี่ยประกันไม่จ่ายนะแต่ที่ฟิลลิปเนี่ยนะครับวันที่ไปล้างแผลประกันจ่ายปกติครับแล้วก็สามารถล้างแผลได้ต่อเนื่องอีก5วัน อีก7วันเลยนะครับผมนะรวมวันที่เกิดเหตุด้วยก็เท่ากับว่าเป็น6วันเนาะล้างแผลต่อเนื่องได้6วันเลยอันนี้เป็นที่ฟิลลิปที่เดียวเลยครับที่มีอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นจุดเด่นเลยแล้วก็มีในข้อสุดท้ายก็จะเป็นค่าหมอวันละ 1,200 โอ้โหตรงนี้ค่าหมอเยอะมากๆนะครับเข้าพวกพญาไทสมิติเวชอะไรเงี้ยสบายๆเลยเพราะว่ามีค่าหมอเนี่ยวันละ 1,200 เลยให้สูงสุดนะครับ900 เอ้ย90วันเลยนะครับให้สูงสุด90วันแล้วมาดูครับไอ้ตรงแดงๆตรงนี้นะครับผม 764,800 นี่คืออะไรคือวงเงินที่ใช้รักษาน้องต่อครั้งต่อโรคครับ รักษาน้องไอ้ตรงนี้มาจากไหนครับ 700,000 เนี่ยมาจาก90คูณ 5,000 ตรงนี้นะครับผม21คูณ8 8,000 ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีค่าหมอเนาะ90คูณ120 รวมกันเบ็ดเสร็จคูณกันออกมาแล้วนะครับรวมเป็น 764,800 นะครับวงเงินนี้คือต่อครั้งต่อโรค นะครับเป็นไข้หวัดมี 760,000 ครับผมท้องเสียมี 760,000 ครับผมคุณพ่อครับคุณแม่ครับ เป็นโรคใหม่ได้ 760,000 ใหม่เรื่อยๆครับไม่มีจำกัดจำนวนครั้งไม่มีจำกัดวงเงินต่อปีนะครับผมนะฮะแบบว่าแบบฟรีเลยทีครับหรือว่าที่เราจะคุ้นหูคือวงเงินบุฟเฟ่นั่นเองนะครับวงเงินบุฟเฟ่นะครับผมแล้วมาดูในข้อสุดท้ายก็จะเป็นชดเชยรายวันวันละ 1,000 บาท admit 3วันได้ 3,000 ครับ admit 5วันได้ 5,000 ครับตรงนี้จะเป็นเช็คส่งไปให้คุณพ่อหรือว่า เป็นเรียกว่าเงินโอนไปให้เข้าบัญชีคุณพ่อคุณแม่ที่เราได้แนบไว้ในกรมธรรม์วันที่เซ็นสัญญากันเนาะแล้วมาดูในส่วนของสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของค่าเบี้ยโหเบี้ยเนี่ยน่ารักมากๆครับเบี้ยแบบ 25,000 เด็กผู้หญิงนะค่าห้องแบบ 5,000 นะอันนี้คือค่าห้อง 5,000 เนาะเด็กผู้ชาย 29,000 นะครับผม 29,000 เบี้ยถูกไหมถูกมากๆโอ้โหแผนนี้ได้คุ้มครองชีวิต1ล้านบาทได้ค่าห้อง 5,000 ได้ชดเชยวันละ 1,000 อีกแล้ววงเงินเป็นวงเงินบุฟเฟ่อีกนะครับขึ้นโรคขึ้นวงเงินใหม่มาเป็นโรคใหม่ค่ายาก็เยอะค่าหมอก็เยอะนะครับโอ้โห ถามว่าแผนนี้ดีไหมจริงๆแล้วแผนนี้ขายดีมากๆครับคุณพ่อคุณแม่ครับเป็นค่าห้อง 5,000 ที่แบบ perfect มากๆนะครับผมยังไงก็ฝากพิจารณาค่าห้อง 5,000 ของฟิลลิปด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์และตัวเด็ดของประกันเด็กฟิลลิปเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมาะกับโรงพยาบาลที่เป็นแบบ สมิติเวชพญาไทนะฮะเครือที่แบบว่าBDNS เนาะแบบสมิติเวชพญาไทแล้วมีโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรพวกนี้ฮะอันนี้ก็จะเหมาะนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกวิภารามพวกบีแคร์พวกแบบ โรงพยาบาลแบบ อีกเกรดหนึ่งเนาะสินแพทย์อะไรเงี้ยที่แบบว่าถ้าเป็นระดับดาวก็ประมาณ3ดาวเนาะก็จะใช้ 4,000 ก็พอแต่ว่าวันนี้ก็ถ้าใช้สมิติเวชพญาไทนะครับผมก็แนะนำเป็น 5,000 นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคุณพ่อคุณแม่จะเป็นค่าห้อง 7,000 นะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปนะครับผมค่าห้อง 7,000 ของเราด้วยนะครับผมเบี้ยไม่แพงเลยอยากจะบอกว่าโอ้โหเบี้ยถูกมากๆนะครับนะซื้อประกันกับฟิลลิปเนี่ยประหยัดค่าเบี้ยไปได้ประมาณสัก 10,000-20,000 เลยนะครับผมนะลองเอาไปเช็คดูได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หรือโทรหาอาร์ตได้เลยนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลทุกๆท่านครับผมอาร์ตประกันเด็ก Expert ยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านครับสวัสดีครับ